สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โคมครับผม
ครับผมวันนี้นะครับ
วันนี้ครับผม
พี่โจเรามาพบกันเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเรามาพบกันนี้เราต้องมีอะไรพิเศษอยู่แล้ว
ครับผม ครับใช่ ครับผม
วันนี้เรามีเครื่องดูดฝุ่นนะครับ
ครับผม
มาทั้ง2รุ่นเลยนะครับก็คือรุ่นตัวเล็กนะครับขนาด 40 ลิตรนะครับ
ครับ นี่ครับ
รุ่นตัวใหญ่ขนาด75 ลิตรนะครับ
ครับผม
รุ่นตัวเล็กนี่ดียังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ารุ่นตัวเล็กเนี่ยดูดได้เป่าได้ดูดแห้งได้ดูดน้ำได้นะครับใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์พอสมควรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้อุปกรณ์ของแถมนะที่มากับตัวเครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าเพียบนะครับนี่นะครับสายเนี่ยยาวมากนะครับประมาณ5
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
เมตรนะครับนี่นะครับมีข้อต่อกระบองนะครับนี่นะครับยิ่งหลายช่วงนะครับเราก็ยิ่งทำงานสะดวกนะครับนี่นะครับมีหัวแหลมนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะเอาไว้ใช้ลักษณะนี้นะครับหัวแหลมก็ถ้าเกิดว่าเราเข้าตามซอกนะครับไอ้ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเหมือนแปรงเนี่ยก็คือเอาไว้กับพวกงานพรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมเข้าซอก ครับผม ครับผม ครับใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้นะครับพี่โจผมบอกเลยถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานนะครับก็คือ car care
ครับ
หรือเป็นอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องใหญ่นะครับแล้วก็คำถามที่ผมเคยอ่านเจอในคอมเมนต์เก่าๆนะครับลูกค้าถามมาว่าไอ้ตัวนี้ใช้ในบ้านได้ไหมนะครับจริงๆแล้วนะครับมันก็คือเป็นเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปนี่แหละครับก็สามารถที่จะใช้ในบ้านได้ตามปกติเลยนะครับแต่ว่าความแรงของมันเนี่ยมันแรงจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าใช้ในบ้านเนี่ยอาจจะโอ้โหดูดมหาแรง
ครับผม ครับ ได้ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผม
นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นนี้นะรุ่นนี้เนี่ยมอเตอร์เนี่ยขนาด 1,200 วัตต์เนี่ยลูกหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ย2ลูกเลย
ครับ
นะครับก็คือความแรงเนี่ยคูณ2เข้าไปเลยนะครับก็คือ
ครับผม
ดูดน้ำได้แห้งได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมว่าเราขอลองดูดน้ำสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะ
ใช่ครับ
ให้เขาดูความแรงนิดนึง
ครับผม
ถ้าเกิดตัวใหญ่เนี่ยมีอะไรมาบ้างครับพี่โจนะครับ
มีครับผม
นี่มีคล้ายๆกันเลยก็คือมีกระบองมีหัวนี้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าไอ้ตัวใหญ่นี่จะมีหัวนี่2หัวนะนี่นะครับ
ครับ ครับผม นี่มีกระบองเหมือนกันครับ
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้วิธีการสั่งซื้อก็จะมีทางใน Facebook นะครับเราก็จะมีทาง
ครับ
Line นะครับ Shopee Lazada NocNoc JD นะครับการสั่งซื้อเนี่ย
ครับผม ได้หลายช่องทางครับผม
เพียบ หลายช่องทางเลยนะครับถ้าเกิดจะสอบถามข้อมูลนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0969359907 นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับ
0863871901 นะครับรอบนี้ผมให้2เบอร์เลยนะครับเพราะว่า ลูกค้านะครับ บอกว่าโทรติดยากมากเลยนะครับ
ลูกค้าเราเยอะครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วก็คือเป็นเบอร์ผมเองนะครับโทรมาเจอผมแน่นอนนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้นะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับพี่โจเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืม
กดกระดิ่งครับผม
นี่นะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ
ครับผม
วันนี้เราและทีมงานนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับพี่โจครับขอบคุณคร
ครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคัรับ
บ เนี่ยครับ